กี้สัมผัสได้คือผมนุ่ม ถ้าใครผมแห้งกระด้างนะคะ ลองดูนะคะ ลองเอาสูตรเบียร์แชมพูเบียร์ไปสระผมดูนะคะ
Hands up, hands up, hands up in the air.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ kkdกีกี้เดฟ นะคะ วันนี้กิกกี้จะพาเพื่อนๆมาทำแชมพูเบียร์ค่ะ แชมพูเบียร์บำรุงผม ให้ผมนุ่มสลวยสวยงามค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็เทเบียร์ลงไปเลยค่ะ เอายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เทลงไปเลย ถ้าใครไม่อยากให้มันเกิดฟองก็รู้วิธีเทเนาะ แต่กิกกี้ก็เออเนาะไม่รู้ <laughs> นะคะ รู้แต่ว่าเอออยากสะดวกเทแบบนี้นะคะ เบียร์ช่วยบำรุงผม หลายคนก็คงเคยอ่านเจอหรือว่าเคยรู้มาบ้างนะคะ ว่าเบียร์สามารถหมักผมได้ใช้เบียร์มาทำเป็นที่หมักผมและมีหลายสูตรนะคะ ก็ก็ทำเป็นทรีทเมนต์เบียร์ออกมา แต่วันนี้กิกกี้จะพาเพื่อนๆมาทำแชมพูเบียร์เองค่ะ อันดับแรกเทเบียร์มาแล้วก็ปล่อยให้เบียร์เขาฟอง ปล่อยให้ฟองเบียร์ระเหยละลายออกหมดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาใส่หม้อตั้งไฟเลยค่ะ นะคะ สรรพคุณของเบียร์ก็หลายคนก็คงรู้ว่าดื่มแล้วมึนเมาดี โอ้ไม่ใช่นะคะ สรรพคุณของเบียร์ต่อผมเขาก็บอกว่ามันช่วยบำรุงเส้นผมทำให้ผมเงางาม ทำให้ผมนุ่มอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ก็ไม่รู้ค่ะ เรามาลองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราก็ตั้งเบียร์กับไฟอ่อนๆไปนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ ให้เบียร์ที่เราใช้เนี่ยให้มันลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ สูตรนี้ไม่ตายตัวนะคะ จะใช้เยอะใช้น้อยเท่าไหร่ก็ได้เลยค่ะกี้ก็เทเบียร์ลงไปแล้วก็ ต้มแบบนี้นะคะ หรือว่าตุ๋นด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ไปจนเบียร์เหลือครึ่งหนึ่งนะคะ ให้มัน เกิดฟอง อันนี้คือเราตั้งไฟแรงเกินไปนะคะ ฟองมันก็เลยวูบขึ้นมาค่ะ ก็เปิดไฟอ่อนๆแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วกิ๊กก็ปิดไฟเมื่อ เบียร์เราเคี่ยวจนเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ปิดไฟรอจนฟองเขาหายไปนะคะ ก็จะมาเท ไว้พักให้เย็นแล้วก็ให้ฟองหายไป ให้หมดนะคะ ก็คือการต้มหนึ่งก็ช่วยการระเหยแอลกอฮอล์ออกไป แล้วก็ระเหยการเกิดฟองเงี้ยค่ะ กิกกี้ตั้งไว้ข้ามคืนนะคะ คือรอไม่ไหวละ ก็คือเลยเอาไว้ข้ามคืน อันนี้อันแบบไม่ได้ต้ม อันนี้อันแบบต้มนะคะ อันที่ไม่ได้ต้มก็ไปหมักผมธรรมดาได้เลย แต่อันที่ต้มนี้จะมาทำเป็นแชมพูนะคะ เราก็ใช้แชมพูยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่ ไม่จำกัดตายตัวนะคะ ว่าต้องเป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นนะคะ อ่า แล้วก็ใส่แชมพูไปตามความเหมาะสมนะคะ กิกกี้ก็ใกล้จะหมดแล้วอะ มันค่อนๆขวดแล้วก็เลยเออ เทมาใส่นี้มันก็คนลำบากใช่ไหมคะ เราก็เทเบียร์ที่เราต้มเสร็จแล้วไม่มีฟองแล้วนะคะ แอลกอฮอล์ระเหยหมดแล้วก็เทลงไปในขวด แชมพูได้เลยค่ะ มันก็จะได้สะดวกต่อการเขย่าด้วยนะคะ คนให้เข้ากันอะไรเงี้ยค่ะ เอาเบียร์กับแชมพูยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันอัตราส่วนเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตามความสะดวกใจของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วมาดูฟองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ นะก็จะเป็นสีคล้ำๆดำๆจากเบียร์นะคะ แล้วก็จะเป็นฟองจากแชมพู อยากบอกว่าการจะใช้ในขวดเลยมันก็จะดูไม่ออกใช่ไหมคะ ว่ามันเป็นยังไง กิกกี้ก็เลยเอาขวดใสเจลล้างมือนะคะ ไปล้างขวดให้สะอาด แล้วก็เอามาเทใส่ให้เพื่อนๆดูว่าหลังจากที่ผสมแชมพูกับเบียร์ไปแล้ว มันจะเป็นยังไงนะคะ ก็มันก็จะได้แชมพูเหลวขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่าเบียร์มันก็คือน้ำเนาะ เป็นส่วนผสมเข้าไป มันก็จะเป็นเหลวๆขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีฟอง มันจะเป็นคล้ายๆโฟมมากกว่าค่ะ ฟองโฟมนะคะ นี่คือลักษณะของเอ่อเบียร์แชมพูที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟองของเขานะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นโฟมนุ่มๆนะคะ นี่คือเอามาลองถูดูนะคะ คือเป็นโฟมนุ่มเหมือนโฟมล้างหน้าเลยค่ะ นุ่มมากค่ะ นุ่มกว่าฟองปกติของแชมพู กลิ่นของเขานะคะ ก็จะมีกลิ่นเบียร์อ่อนๆนะคะ ผสมกับกลิ่นแชมพูของเรา ถ้าใครแชมพูที่มีกลิ่นหอมมากๆ ก็อาจจะกลบ กลิ่นของเบียร์ได้นะคะนะคะ ก็ลองเอาใส่ให้ดูก็คือสามารถสระผมได้เลย งั้นกิกกี้ขอตัวไปสระผมก่อนนะคะ เจอกันหลังจากการใช้แชมพูเบียร์เสร็จแล้วนะคะ ลืมบอกค่ะ สระผมปกติเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นยาสระผมแล้วก็ล้างออกปกติจะสระหนึ่งรอบหรือสองรอบก็ได้นะคะ แล้วถ้าใครอยากจะใช้ครีมนวดผมก็ครีมนวดผมตามได้เลยค่ะ
หลังจากทำมาแล้วนะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ และวิธีการใช้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์การใช้ให้ฟังนะคะ เผื่อใครอยากจะลองเอาไปใช้บ้าง หรือใครฟังแล้วเออไม่อยากลองเลยดีนะที่กิกกี้มาลองให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค สูตรนี้กิกกี้ก็ได้มาจากอินเทอร์เน็ตเนาะ มีหลายหลายเว็บเลย หลายเอ่อบล็อกเลย ลองไปหาอ่านดูนะ เราจะไม่พลาดพิงใครเนาะ โอเค ทั้งเว็บนอก ทั้งบล็อกนอกและบล็อกไทยก็มีทั้งหมดเลยนะคะ ก็ลองไปหาดู เบียร์บำรุงผม เบียร์หมักผมอะไรอย่างนี้ค่ะ กิกกี้ก็ใช้เบียร์ที่นี่นะคะ หมักผม ก็จะมา หลังจากใช้อันดับแรกเลยนะ มาดูกลิ่นกันก่อนนะว่ามีไหม ไม่มีกลิ่นค่ะเพื่อนๆ ผมยังหอม แล้วก็หลังจากการใช้นะคะ ผม นุ่มแล้วก็นิ่มมากค่ะเพื่อนๆค่ะไม่น่าเชื่อเลยมันนิ่มตั้งแต่ตอนไหนรู้ไหมผมนิ่มตั้งแต่ตอนที่เราสระพอเราขยำไปแล้วฟองมันจะเป็นฟองที่นุ่มนุ่มกว่าฟองปกตินะคะแชมพูลืมบอกว่าใช้แชมพูอะไรก็ได้นะ ผมนะคะนิ่มนะคะนิ่มตั้งแต่ตอนที่เราสระเลยแล้วเราขยำแล้วขยำเบาๆเนาะตอนบีบฟองนะคะทุกคนขยำผมแบบเนี้ยเออตอนบีบฟองมันนิ่มมากค่ะทุกคนรู้สึกว่าผมนิ่มขึ้นแล้วก็หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผมเราก็นิ่มขึ้นแล้วก็สลวยเหมือนประมาณว่ามันสลวยขึ้นนะคะทุกคนมันเหมือนเป็นเส้นใครเส้นมันสลวยขึ้นไม่พันกันอันนี้คือยอมรับนะคะว่าวันนี้ไม่ได้หวีผมมา <laughs> วันนี้ไม่ได้หวีผมเป่าแห้งเสร็จเป่าแห้งเสร็จก็ออกมาเลยนะคะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะไม่ได้พันกันนะคะเป็นเพราะแชมพูไหมเป็นเพราะครีมนวดผมไหมกิกกี้ขอสารภาพตรงนี้นะคะว่ากิกกี้ขอสารภาพนะว่ากิกกี้ไม่ได้ใช้ครีมนวดผมหลังจากสระแชมพูเบียร์ไปเลยการทำแชมพูเบียร์จะเก็บได้นานไหมเป็นเดือนเป็นปีไหมกิกกี้ส่วนตัวนะคะขอเก็บไว้สักหนึ่งอาทิตย์ละกันเพราะอาทิตย์หนึ่งจะสระผมสองครั้งหรือสามครั้งแล้วแต่ความมันของหนังศีรษะนะคะก็จะเก็บไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งละกันถ้านานหน่อยก็สองอาทิตย์เอ่ออันนี้คือคิดเอาเองนะเพราะว่าเบียร์มันต้มแล้วอะมันสุกแล้ว <laughs> เนาะเบียร์มันสุกแล้วแล้วก็แชมพูก็อยู่กับเบียร์ก็คงไม่เป็นไรหรอกคงไม่เน่าไม่เสียหรอกอะไรอย่างนี้นะคะนี่คือคิดเอาเองนะคะแต่มันก็ไม่มีกลิ่นเน่ากลิ่นเสียอะไรออกมานะคะเพราะว่าเราทำแต่พอดีนะคะเราทำแต่พอดีไม่ได้ทำเยอะกิกกี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆว่ามันเงาขึ้นไหมคะผมเงาขึ้นไหมแต่กิกกี้สัมผัสได้คือผมนุ่มถ้าใครผมแห้งกระด้างนะคะลองดูนะคะลองเอาสูตรเบียร์แชมพูเบียร์ไปสระผมดูนะคะแต่ว่าอย่าสระเกินอาทิตย์ละอย่าสระทุกวันเอออย่าอย่าใช้ทุกวันนะคะเพราะว่า เบียร์มันสามารถทำให้น้ำมันส่วนเกินในผมมันชะล้างน้ำมันส่วนเกินในผมออกไปเดี๋ยวมันจะทำให้ผมเราแห้งเกินไปเพราะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยกิกกี้ฉันทำแล้วทำไมผมแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อเพราะว่าเบียร์มันชะล้างความมันออกไปนั่นเองค่ะก็ถ้าใครเป็นคนผมแห้งก็อาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละสองครั้งก็พอนะคะสองอาทิตย์ครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะคุณก็จะสัมผัสได้ว่าผมมันนิ่มขึ้นสลวยขึ้นนะคะถ้าเพื่อนๆมีสูตรไหนดีๆหรือว่าอยากลองหรือยังไม่กล้าลองนะคะลองเขียนคอมเมนต์มาบอกกิกกี้ได้เดี๋ยวกิกกี้จะลองให้ดูนะคะแต่ขอเป็นแบบธรรมชาตินะคะขอเป็นแบบจากพืชผักผลไม้ธรรมชาตินะคะสูตรหน้าเจอกันนะคะกิกกี้จะลองกล้วยหอมกับแครอทไปเจอคลิปต่างประเทศมาเขาลองกล้วยหอมกับแครอทเขาบอกทำให้อ่าผมไม่งอกเออย้อมสีผมให้ผมไม่งอกให้ผมงอกช้าบำรุงผมการเกิดใหม่ของผมการงอกผมใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออการเร่งการเกิดเส้นผมเดี๋ยวกิกกี้จะมาลองนะคะฝากติดตามคลิปหน้าด้วยค่ะคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากนะคะที่รับชมติดตามกันให้กำลังใจกันมาตลอดอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ